สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้จะมาแนะนำวิธีการแสดงไฮไลท์ช่วงเวลาที่มีการจองห้องประชุมนะครับ ฐานข้อมูลที่ใช้นะครับก็มีด้วยกันแค่2 table นะครับ เป็นการทดสอบ ซึ่งรายละเอียดก็อาจจะไม่ครบเท่าไหร่นะครับ table แรก TB Booking นะครับก็จะเป็นการบันทึกการจองนะครับ ก็จะมีรหัสของห้องประชุม วันที่เริ่ม วันที่สิ้นสุด ซึ่ง field 2ตัวนี้จะเป็นตัวที่ใช้กำหนดจุดเริ่มต้น แล้วก็จุดที่สิ้นสุดของการไฮไลท์นะครับ แล้วก็ส่วนที่ 3 ก็เป็นหัวข้อของการประชุมนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วก็จะขาดอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของวันที่ แต่ตรงนี้ก็ในคลิปก็ได้แนะนำไปก็คือเราจะทำเป็นแค่การจองในวันนั้นวันเดียวนะครับ ซึ่งถ้ามีวันที่เข้าไปก็เวลาเราค้นหาข้อมูลก็เพียงแต่ใส่ where เงื่อนไขวันที่เข้าไปเท่านั้นเองนะครับสำหรับ Table TB Room ก็จะเป็นรายชื่อของห้องประชุมนะครับ ซึ่งก็มีด้วยกันอยู่ 5 ห้องด้วยกันในตัวอย่างนะครับ เรามาดูวิธีการจอยแสดงชื่อตารางชื่อห้องประชุมแบบปกติกันนะครับ ในการจอยนะครับก็จะใช้ inner join เพราะว่ายังไงก็ต้องมีรหัสชื่อรหัส ID ของห้องประชุมนะครับอยู่แล้วยังไงก็ต้องจอยและได้ข้อมูลแน่นอนนะครับ การจอยนะครับเราก็จะใช้ room ID นะครับจากตาราง TB Booking ไปเทียบกับ TB Room นะครับ การเทียบก็คือ ตรงนี้จะเห็นว่าส่วนที่จอยเพิ่มขึ้นมาจาก TB Booking นะครับ ตรงนี้ก็จะมาจาก TB Room นะครับ ส่วนของด้านหน้านี่คือส่วนของ Booking นะครับ ถ้าย้อนกลับมาดูนะครับ ก็จะเห็นว่าข้อมูลนั้นสิ้นสุดที่ Title นะครับ แล้วก็เมื่อเรามีการจอยนะครับ ก็จะมีการดึงID กับ Name ของ TB Room มาเติมด้านหลังนี้นะครับ ซึ่งก็จะมาต่อท้าย ก็คืออ้างอิงนะครับ id 1นะครับ ก็จะไปดึงข้อมูลของ id 1 มานะครับ id 3นะครับ ก็จะเอาข้อมูลของ id 3 มาแสดงต่อท้ายนะครับ ถ้าเราต้องการแสดงให้เห็นเฉพาะข้อมูลที่ต้องการนะครับ เราก็ต้องเพิ่มในส่วนของ select เข้าไปนะครับ สังเกตว่าตรงนี้เป็น star ก็คือเอาทุกอย่างนะครับของ 2 ตารางนี้มาแสดง ตรงนี้เมื่อเราใส่เงื่อนไขการ select เข้าไป เราก็จะได้ field ที่ต้องการนะครับ ตรงนี้สังเกตว่า field ที่2นี้นะครับ เป็นข้อมูลที่มาจาก TB room นะครับ ก็จากเดิมที่แสดง ID นะครับ ก็มาแสดงเป็นชื่อ name ก็คือห้องประชุม 1 ห้องประชุม 3 แทนนะครับ นี่คือการจอยแบบปกตินะครับ เพื่อที่จะเอาข้อมูลมาแสดง แต่สำหรับโค้ดที่นำมาเป็นตัวอย่าง ตรงนี้สังเกตว่าจะเป็นการใช้งานแบบ array นะครับ ก็มีการ query ข้อมูลออกมาเก็บไว้ใน array room กับ array booking ส่วนแรกคือดึงข้อมูลทั้งหมดนะครับ จากฐานข้อมูลนะครับ ตารางห้องประชุมมีกี่ห้องนะครับ ก็เอามาทั้งหมดเลย แล้วก็จะมาเก็บไว้ในตัวแปร room ซึ่งตัวแปร room ก็จะเก็บในลักษณะ array นะครับ สังเกตตรงที่ส่วนท้ายนี่ครับก็จะเป็นวงเล็บนะครับ ก็คือเก็บข้อมูลเข้าไปใน room ได้เรื่อยๆนะครับ เมื่อเราสั่ง print array สั่ง print array ออกมาข้อมูลที่ได้ก็คือลำดับที่ 1 นะครับลำดับที่ 1 array จะเริ่มต้นด้วย 0 เสมอนะครับลำดับที่ 1 ก็จะมีข้อมูลชุดแรกก็คือห้องประชุม 1 ลำดับที่ 2 ก็ห้องประชุม 2 นะครับลำดับที่ 3 ห้องประชุม 3 ห้องประชุม 4 แล้วก็ห้องประชุม 5 ทั้งหมดนี้ก็คือจะอยู่ในตัวแปรที่ชื่อ room นะครับ ซึ่งจะเก็บเป็น array จากนั้นเราก็จะเก็บข้อมูลการจองอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งที่กล่าวไว้ตอนต้นก็คือ เราก็ต้องระบุวันที่จองด้วยนะครับ แต่ว่าในตัวอย่างไม่ได้เพิ่ม field เข้าไปนะครับ ก็จะได้ข้อมูลทั้งหมดนะครับ เช่นวันนี้นะครับ ก็มีการจองเท่าไหร่นะครับ ก็ใส่เดทเข้าไป ข้อมูลก็จะออกมาครับวน loop เก็บไว้ใน Booking โดยที่นะ Booking จะมีการอ้างอิงถึงว่าเป็นการ book ของห้องประชุมที่ ID ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ต่อมาก็คือห้องประชุมแต่ละห้องนี้มีการใช้ในช่วงเวลาไหนบ้างนะครับ ก็เก็บเป็น array ไปเรื่อยๆ ข้อมูลที่เก็บก็จะมีเวลาเริ่มต้นนะครับ เวลาสิ้นสุดแล้วก็หัวข้อ ก็มีเพียงเท่านี้ครับ เมื่อสั่ง print array ก็จะเห็นข้อมูลแค่ 2 ชุดของวันนี้นะครับ ก็คือมีการประชุมช่วง 9 โมงถึงเที่ยงนะครับ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็ 11 นะครับ 11 โมงถึง 16 นะครับ แต่สังเกตว่า ID ตรงนี้จะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะวันเดียวกันเราจะใช้ มีรายการหนึ่งประชุมเที่ยงอีกรายการหนึ่งจะมาประชุม 11 โมงคงไม่ได้นะครับ แต่เพราะว่า room ID นะครับก็คือใช้ประชุมห้องประชุมคนละห้อง ห้องประชุมคนละห้องกันนะครับ เสร็จแล้วเมื่อเราได้ข้อมูล array มา 2 ชุดนะครับ ต่อไปก็จะมาวนลูปแสดงนะครับ การวนลูปแสดงก็ เริ่มจากวนที่จำนวนห้องก่อนนะครับ จำนวนห้องประชุม จำนวนห้องประชุม ในตัวอย่างก็มีทั้งหมด 5 ห้องด้วยกันนะครับ 5 ห้องก็จะออกมานะครับ อันนี้คือแถวที่เรา for each คำสั่งในการสร้างแถวก็เริ่มจากตรงนี้นะครับ echo tag tr นะครับ สุดท้ายก็มาปิดด้วย tag tr แล้วก็เริ่มลูปขึ้นไปใหม่ ก็จนครบ array ทั้งหมดที่มีด้วยกัน 5 แถวนะครับ แล้วก็ในแต่ละแถวนะครับก็จะมีการตรวจสอบอีกนะครับ ตรวจสอบว่า array booking ที่เราได้ จาก หน้าที่แล้วนี้นะครับ array booking ที่เราได้มานั้น มี ID อะไรบ้างนะครับ ซึ่งลอง print array ก็มี ID 1 กับ 3 นะครับ ตรงนี้ เมื่อตรวจสอบนะครับก็ ID แรกเลยนะครับ ห้องประชุมชื่อว่าห้องประชุมที่ 1 ห้องประชุมที่ 1 มีนะครับ ห้องประชุมที่ 1 มี ก็จะเข้าสู่ โค้ดในส่วนนี้นะครับ โค้ดในส่วนนี้ก็คือ มีการเช็คอีกว่า แล้วห้องประชุม 1 นี้มี การจองไปกี่รายการนะครับ ก็คือ for each ไปเรื่อยๆ ก็จนกว่าจะหมดนะครับ แต่ในตัวอย่างก็คือมีการจองแค่ ช่วงเวลาเดียวนะครับ ก็คือ 9 โมง ถึงเที่ยงนะครับ 9 โมงเช้าถึงเที่ยง ก็เอาเวลานะครับ เวลา start กับเวลา end มาคำนวณนะครับ หาความกว้างของ ช่องที่เราจะแสดงในตารางนะครับ ก็เมื่อได้ความกว้างเสร็จเราก็ใช้คำสั่ง echo ส่วนที่ เป็น layer สีเขียวๆนี้นะครับ เราก็จะได้ layer สีเขียวๆนี้มาแสดงในช่วงเวลา left เท่าไหร่นะครับ width เท่าไหร่ ก็คำนวณได้จากฟังก์ชัน object time เนี่ยนะครับ อยู่ใน get width position นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับโค้ดที่ได้ทำให้ไปดูเป็นตัวอย่าง วนรอบต่อไป ID ที่ 2 ID ที่
น้องขยาย
2 ไม่มีนะครับ ก็จะไม่ได้ผ่านเข้ามาในลูปนี้
คน
นะครับ ID ที่ 2 ไม่มีก็จะวนขึ้นไปใหม่ ID ที่ 3 มีไหมครับ ID ที่ 3 มีครับ ก็ส่งมาเหมือนเดิมนะครับ start กับ end ก็จะได้จุดที่ต้องการมา ก็วนไปอีกครับ ID ที่ 4 ID ที่ 5 นะครับ จนครบ
ที่นี่จะเดิน
ก็จะได้ผลลัพธ์ดังตัวอย่างนะครับ
ไปเรียนจน
อันนี้ก็ง่ายๆนะครับ ซอร์สโค้ดก็เดี๋ยวจะมีลิงก์แปะให้ดูนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูในเวอร์ชันของวิดีโอเต็มๆนะครับ ตรงนี้ก็ได้อธิบายหลักการใช้งาน Array ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ แนะนำการใช้งาน Array แทนการจอยแบบปกตินะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ